กระต่ายตื่นตูม
ขออนุญาตอัญเชิญชาดกหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติผิด ชาดกนี้นะครับมีชื่อว่าทุทุพายะชาดกที่แปลโดยความก็คือกระต่ายตื่นตูม ในอดีตกาลก็มีกระต่ายตัวหนึ่งนอนอยู่ใต้ใบตาลแห้งในดงตาลซึ่งมีต้นมะตูมแซม กระต่ายตัวนี้กำลังนอนอยู่ก็คิดอยู่ว่าถ้าแผ่นดินถล่มเราจะทำอย่างไร มะตูมก็หล่นลงกระทบกับใบตาลแห้งเสียงดังมากเลย กระต่ายตัวนี้ก็คิดว่าแผ่นดินถล่มแล้ว ก็เลยวิ่งด้วยความเร็ว โดยที่ไม่หันมาดูเลยว่าอะไรเกิดขึ้น สัตว์ตัวอื่นเห็นกระต่ายตัวนี้วิ่งพร้อมกับฝูงกระต่ายทั้งหลายนะครับ ก็วิ่งตามกัน พื้นดินตรงนั้นเต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดที่กำลังบ่ายหน้าไปสู่ปากเหว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาราชสีห์เห็นว่าสัตว์เหล่านี้กำลังวิ่งหนีอะไรนะครับ ก็เลยถามว่าพวกท่านกำลังวิ่งหนีอะไร สัตว์ทั้งหลายได้กล่าวว่าแผ่นดินจะถล่ม ซึ่งพระโพธิสัตว์ก็คิดว่าข้างหน้าจะเป็นหน้าผาอยู่แล้ว จะเป็นเหวอยู่แล้ว ก็เลยวิ่งไปหยุดอยู่ตรงหน้าพร้อมกับเปล่งเสียงคำราม แล้วก็ถามว่าใครเป็นคนบอกว่าแผ่นดินถล่ม จนกระทั่งมาจบที่กระต่ายตัวต้นเหตุ พระโพธิสัตว์ก็คิดว่ากระต่ายตัวนี้น่าจะได้ยินเสียงอะไรมา เป็นเหตุให้เข้าใจผิดว่าแผ่นดินถล่ม พระโพธิสัตว์ก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นจะต้องหาความจริงจากตรงนี้ ก็เลยให้กระต่ายตัวนี้นั่งบนหลัง แล้วก็ไปที่ต้นเสียงนะครับว่าเป็นอย่างไร พระโพธิสัตว์ก็ไปตรวจดูตรงนั้น เห็นมะตูมหล่นอยู่ที่ใบตาลแห้ง ก็เลยคิดว่านี่แหละคือเหตุที่ทำให้กระต่ายตัวนี้คิดว่าเป็นแผ่นดินถล่ม ก็เลยพากระต่ายตัวนี้นะครับ กลับมาบอกเพื่อนๆว่าแผ่นดินถล่มไม่มีหรอก มะตูมหล่นลงที่ใบตาลแห้ง จึงทำให้สำคัญผิดว่าเป็นแผ่นดินถล่ม แล้วก็เป็นเหตุให้พวกท่านวิ่งตามๆกันด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่ได้เข้าใจอย่างถูกต้องว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไร
เห็นการสะสมความคิดไหมคะ พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นราชสีห์กับกระต่าย คิดต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการไตร่ตรองในเหตุผลไม่มีการเข้าใจนะคะ เพียงแต่ว่าคิดเองก็เข้าใจตามๆกันไป โดยที่ไม่ไตร่ตรองเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้กระต่ายอยู่ไหน ไม่รู้นะคะ สัตว์นานาชนิดชวนกันวิ่งไปใกล้ปากเหวเนี่ย เดี๋ยวนี้อยู่ไหน ถ้าไม่มีการไตร่ตรองเหมือนเดิม เหมือนเคย ก็จะเป็นผู้ที่ตามโดยที่ว่าไม่ได้คิดเลยว่าเหตุผลเป็นยังไง เพราะฉะนั้นแม้แต่ความเป็นผู้มีเหตุผลเนี่ยค่ะ ก็ต้องมาจากการสะสม แม้เป็นสัตว์คือเป็นราชสีห์แต่เป็นพระโพธิสัตว์ ความคิดก็ยังต่างกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมะแล้ว การเป็นผู้มีเหตุมีผลแล้วก็สะสมไปอย่างมั่นคง ที่จะไม่ตื่นตูม เพราะเหตุว่าถ้าไม่ไตร่ตรองก็มีเรื่องที่ชักชวนกันไป โดยที่ว่าไม่ใช่ทางที่ถูก เพราะว่าไม่ได้เข้าใจอะไรเลย เขาว่าก็เขาว่าแผ่นดินถล่มก็วิ่งกันไป ใช่ไหมคะ
ท่านอาจารย์ครับ อย่างในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย จะเรียกว่ายุคของความตื่นตูมก็ได้นะฮะ เช่น สะเดาะเคราะห์ แก้กรรม ตื่นตูมไปด้วยความเห็นผิด ประดุจกำลังบ่ายหน้าไปสู่ปากเหวที่อันตรายขึ้น เพราะฉะนั้นพระธรรมนี้ก็ช่วยให้ไม่ตื่นตูม
ค่ะ
แต่ว่ามีเหตุมีผล
กระต่ายตัวแรกอยู่ไหนก็ไม่รู้ แค่ได้ยินคำว่าแก้กรรมก็ตื่นตูม ไม่รู้ว่ากรรมคืออะไร แล้วก็แก้ได้หรือ สิ่งที่ดับแล้วหมดแล้วไม่กลับมาอีกเลย ใครแก้ได้ เพราะฉะนั้นกระต่ายทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายสมัยโน้นหมดไปจากโลกหรือยังคะ ยังวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นก็ถ้าตื่นตูมก็เหมือนชาดก
กระต่ายและก็สัตว์เหล่านี้นะฮะ จะเลิกตื่นตูมได้เนี่ยยังไงครับท่านอาจารย์
ค่ะ ก็สิงโตไงคะ
ธรรมะ
ก็พากระต่ายกลับไปรู้ความจริง แล้วก็จะหากระต่ายตัวแรกเจอไหมเนี่ย ที่ตื่นตูมคนที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง
มี
ถ้าไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะรู้ไหม
ตื่นตูม ไม่รู้
ไม่มีทาง แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต เป็นเรื่องจริงที่ทรงแสดงถึงชาดกในชาติหนึ่ง ซึ่งเคยเกิดขึ้นแล้ว